ครับ ได้พอแล้วแรงอยู่ครับ ปลานิ่นตัวหนึ่ง ปลาดุกอีกสอง เดี๋ยวลาบปลาดุกครับ สวัสดีครับ พบกับหมอหมีหนีเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสกลับมาที่บ้านมหาสารคามนะครับ วันนี้พอสิตึกแหกินครับ ว่ามื้อแลงสิได้ปลาหยังกินแน่ครับ มาเบิ่ง
ปกติบ้านแย่มันขึ้น
ตอนนี้ก็ลุ้นครับ จะได้หรือเปล่า มาดูกัน โอเค วันนี้ไม่อดแล้วครับ ได้ปลาดุก ทอดแหก็เหนื่อยตรงที่เอาหญ้าออกจากแหนี่แหละครับ ครับ มื้อนี้หมอหมีก็สิหาข้าวแลงครับ ตึกแหครับ สิได้บ่ได้เดี๋ยวก็ฮู้ โดนแล้วครับ บ่ได้ตึกแห มาดูเดี่ยวมือสองครับ ตึกแหครับ
คือมีแต่วะ โอ้ ได้ฮอดน้ำนั่นบ่
ยังทันได้จักโตอยู่ครับ สิได้กินหรือบ่มื้อนี้ เอาใหม่ เอาใหม่
ฮะ ได้แท้ ได้แท้ บ่หลุดอ่ะ
เอา คือแล้ว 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 โอเค
ใบไม้
แล้วครับ ได้ปลาสลิดนำ ปลาสลิด ปลาสลิด เอ้ย นี่ก็คือพ่อผมเองครับ พ่ออายุเท่าไหร่ก็พ่อปีนี้
ฮะ
อายุเท่าไหร่ก็
81
อายุ81 ปีแล้วนะครับป๋าผม พ่อเป็นคนชอบไก่ชนมากนะครับก็เลยต้องเลี้ยงไก่ชนไว้ ชนเยอะหน่อย นอกจากไก่แล้วก็มีกบมีฮวกนี่แหละครับ พอสุดท้ายชีวิตคนเราก็แค่ต้องการมี อาหารกินอากาศบริสุทธิ์กินให้อิ่มนอนหลับ ก็พอแล้วครับบรรยากาศแบบนี้ กบให้ลูกชายไปเลี้ยงต่อนะครับ
ผมหน่อยด้วย
ฮะ
ผมหน่อย มันออกเป็นตัวแล้ว โอ้ออกแยกออกหลายเทื่อแล้ว
อันนี้เป็น ลูกออสครับลูกออส หรือหวก
มันตายอัน ก็พวก น้ำหมักมัน แค่ลงใส่
มีหลายบ่อหลายรุ่นครับ อันนี้เป็นบ่ออนุบาล รุ่นนี้ตัวละ1 บาทครับ
ได้
โลเลยพอโลลอยมารุ่นนี้
โล200
รุ่นนี้โลละ200 บาทครับ
ประมาณ
ประมาณ100 ตัว
ประมาณ200
ประมาณ200 ตัว นี่
ไปกี่200ตัวไปขาย150
รุ่นนี้ กิโลละ150 บาทนะครับ รุ่นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ คลิปอาจจะยังไม่มีความรู้อะไรได้มากก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ